กับคันนี้คันแรกของเราเลยค่ะ SLK 200 AMG คันนี้นะคะมาพร้อมกับสีบรอนซ์ Iridium Silver สุดหรูนะคะ ด้านหน้าค่ะมาพร้อมกับตราสัญลักษณ์ของ Mercedes-Benz ที่เป็นแบบดาวกระจกนะคะ รอบคันถูกตกแต่งไปด้วยชุดแต่ง AMG Body Styling ค่ะสำหรับภายในของรถคันนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับเบาะสีดำที่เดินด้วยด้ายสีแดงนะคะ มาต่อกันที่คันที่ 2 ของเราเลยนะคะ กับคันนี้เลยค่ะ SLK 250 AMG นะคะ คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็น rare item หายากสุดๆจริงๆค่ะ เพราะว่ามาพร้อมกับกำลังแรงม้าถึง 204 แรงม้าเลยนะคะ และคันนี้นะคะก็ยังมาพร้อมกับกล้องถอยหลังอีกด้วยค่ะ ในส่วนของไฟด้านหลังนะคะ ก็เป็นไฟดีไซน์ทรงสปอร์ตนะคะทำให้รถคันนี้เนี่ยดูสปอร์ตเพิ่มขึ้นเลยจริง ๆ ค่ะสำหรับตัว Air Craft นี้นะคะ ช่วยเป่าลมอุ่นบริเวณคอค่ะ เพื่อช่วยผ่อนคลายขณะที่เราขับขี่ระยะ สามารถรับชมคลิปเต็มๆของรถทั้ง 2 คันนี้ได้ที่ YouTube BENZ NK Channel นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปเต็มๆกันเลยดีกว่าค่ะ